สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาชมโครงการโยโฮมนะครับตอนนี้นะครับเราก็เหลือไม่กี่ยูนิตแล้วนะครับแล้วก็ โปรโมชั่นนะครับถือว่า เด็ดจริงๆฮะเพราะว่ามีโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าใช้จ่ายเกือบทุกรายการนะครับแล้วก็ช่วยผ่อนนะครับ เดือนละ สี่พัน บาทนานหนึ่งปีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามารีวิวเป็นบ้านตัวอย่างนะครับเป็นบ้านไซส์มาตรฐานนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่ตารางวานะครับ นะครับจะเป็นหลังนี้นะครับแต่ว่าหลังที่เหลือของเราเนี่ยจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลือเยอะมากครับพื้นที่ก็จะเหลือประมาณแปดสิบสองตารางวาเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปดตารางวาประมาณนี้ครับซึ่ง พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างเป็นบ้านไซส์มาตรฐานนะครับพื้นที่อยู่ที่ห้าสิบสี่ตารางวานะครับ นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับก็จะมีจุดพักขยะให้นะครับ โรงจอดรถนะครับสามารถจอดได้สองคันเลยนะครับ หน้าบ้านนะครับจะมีป้ายบ้านเลขที่แล้วก็กริ่งนะครับ มีสนามหญ้าให้ด้วยนะครับรอบบ้านนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับก็จะเป็นหลังริมนะครับก็ยังว่างอยู่นะครับลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็นัดมาชมได้นะครับ ตรงนี้บริเวณเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตัวบ้านนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เข้ามาในบ้านนะครับเราก็เจอเป็นห้องโถงนะครับ โถงขนาดใหญ่เลยนะครับ ภายในนะครับจะมีห้องนอนนะครับจำนวนสามห้องนะครับ เรามาดูห้องนอนใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่ากว้างมากนะครับ เนี่ยนะครับกว้างมากนะครับห้องนอนนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็จะมีการแยกเอ่อขออภัยครับแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ ประตูนะครับก็เป็นประตูอย่างดีนะครับ ห้องนี้ก็สามารถที่จะวางเตียงนะครับได้ถึงสองเตียงเลยนะครับกว้างมากนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับจะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณกลางบ้านนะครับ ก็จะมีการแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็เป็นของ American Standard ด้วยนะครับ ห้องน้ำกว้างนะครับ ตัวนั้นนะครับก็จะเป็นตัวสัญญาณกริ่งนะครับ ที่กดจากหน้าบ้านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำอ๋อขอไปครับเป็นห้องนอนครับ ห้องนี้นะครับ ห้องนอนที่สามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องโถงของตัวบ้านนะครับ แล้วก็มีประตูออกมาส่วน ลานซักล้างด้านข้างนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมบริเวณนี้เป็นห้องครัวได้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือข้างหลังบ้านนะครับ ที่สามารถต่อเติมห้องครัวได้นะครับ แล้วก็ยังมีปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ถังสำรองน้ำเนี่ยแถมให้ด้วยนะครับ ตัวบ้านของเรานะครับ ก็จะมีระบบ กำจัดปลวกให้ทุกหลังนะครับ สังเกตที่กล่องตรงผนังด้านล่างนี้นะครับ เป็นจุดเติมน้ำยากำจัดปลวกนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ของเราก็จะมี ที่กันความชื้นให้นะครับ กันน้ำฝนสาดเข้านะครับ บริเวณด้านข้างบ้านนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจต้องการบ้านพื้นที่กว้างๆนะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ของแถมหลายรายการนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นช่วยลูกค้าผ่อนเนี่ยเดือนละ สี่พัน บาท นาน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่ที่สนใจนะครับ ก็ไลน์มาสอบถามโทรมาสอบถามได้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ